ต้นนี้มันต้นอะไรอ่ะ เหมือนต้นไม้ Potato Head เลย เออ มันเหมือนกับต้นที่มันเป็นระเบิดดินเลย แต่ว่าราคาแพง แพงเวอร์ แพงจนคิดว่าฉันคงไม่ซื้อแน่ๆตัวนี้นะคะ แต่ว่ามาดูกันดีกว่านะคะ ความสามารถของมันเนี่ยมีอะไร เพราะว่ามันจะมีให้ทดลองใน quest ใช่ไหม อ้าว ไปไหน อ๋อ นี่ไง ชื่อ Levitater จัดไปมาดูกันค่ะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถอะไร เหมาะสมกับราคา เจ็ดร้อย กว่าบาทหรือเปล่า เอาถ้าเหมาะสมฉันอาจซื้อนะ ดู ดูก่อน ดูก่อน อ่ะ ปลูกขวางได้ไหม ปลูกขวางได้ไหม อ่ะ ฟาร์มก่อนละกันค่ะ แล้วทำไมต้องวางไว้เลนนี้วะ เฮ้ย คือ คือ คือมันทำให้ซอมบี้แบบว่า ค้างแข็งเหรอ? แล้ว แล้ว แล้วมี damage ไหม อยากรู้มี damage ไหม อ่ะ ลองไม่ปลูกอะไรที่มันเป็น damage นะ ลองดู คิดว่าไม่มีนะทุกคน มันกระโดดไปกระดึงมาอยู่เนี่ย อ่ะ เอาแตงโมใส่ไป ทำให้ซอมบี้เหมือนกับลอยได้ทุกคน ลอยแล้วก็ถอยหลัง damage ก็ไม่มี แพงก็แพง อ่ะ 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 กระดึงไป กระดึงไป มีหน้าล่ะ ต้องใส่ข้างหลัง ฮึบ ตูม โอเค อ่ะ แล้วถ้าเกิดใส่ Plant Food Effect อ่ะ เดี๋ยวดูดิ อ่ะ ลองใส่ Plant Food Effect ใส่ Plant Food Effect ไม่ค่อยมีอะไรเลยเหรอ อ่ะ ใส่แตงโมไปค่ะ แป๊บหนึ่งค่อยใส่ไปทีละแถว ทีละแถว อ่ะ ระเบิด ตูม รอบแรก ไอ้ตัวนี้มันอึด มันไม่ตายง่ายๆหรอก โอเค ถ้าเราใส่อีกสักแถวหนึ่งได้ไหม เออ แทบไม่ให้มันเดินเลย ให้มันเด้งถอยหลังไป ความจริงถ้าเกิดเจอซอมบี้โหดๆแล้วแบบว่ามันกระเด้งถอยหลังไป มัน มันก็ดีแหละทุกคน แต่เจ็ดร้อยแพงไปเปล่า โอ้ โอ้ย มันเริ่มมาแล้วนะ มันเริ่มมาแล้ว ผัก ซอมบี้ที่ตัวใกล้ก็ไม่ได้ทำอะไร ฉันจะระเบิดอะไรก่อน ข้างบนก่อนดีกว่า อ่ะ ใส่แตงโมไป ตุ่ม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  โอเค ก็ถือว่าดีนะ ก็ถือว่าดีนะ ทำให้ซอมบี้นะคะ ลอยอากาศ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ลองไปเลเวลสองค่ะ ปกป้อง ปกป้องน้องด้วย ได้ ฉันจะปกป้องเธอ อ่ะ ปลุกเพื่อนให้ด้วย โอเค อ่ะ ปลุก ปลุกเพื่อนให้ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ ปลุกเพื่อนให้ โอ้โห อ่ะ ฮึบ โอ้โห เฮ้ย มันมีผลักกลับไปด้วยเหรอ? คือถ้าเกิดมันคอมโบเหรอ? คือถ้าเกิดมันกระโดดแล้ว เจอกับไอ้ตัวนี้ มันผลักไปเลยเหรอ? แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าใส่ไอ้ตัวพัดอะ เออ ไอ้ตัวพัดอะทุกคน พัดลมอะ มันคอมโบกันแน่ๆเลย ฮึบ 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 ฉันเอาระเบิดดีกว่า โอเค วางระเบิด ปึ๊บ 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 โอเค เดี๋ยวลองดูนะคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าให้เราเลือกเอาพืชมา เราจะลองเอาตัวพัดลมมานะคะ ดูว่ามันจะ work เปล่า อ่ะ ก็อย่างว่าแหละ แนะนำตัว มันก็จะทำให้เราชนะมันง่ายๆ จะได้ตัดสินใจในการซื้อ ฮึบ ไหน กระโดดแล้วผลัก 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 <chuckles> แล้วมันกระโดดกระเด้งอยู่กับที่เลย อะ เออ อ่ะอ่ะ กระเด้ง กระเด้ง กระเด้งลงมาโดนระเบิดมา กระเด้งลงมา ลงมาโดนระเบิด โอเค เรียบร้อยค่ะ Achievement Unlock ต่อไป เลเวลสามค่ะ เอาตัวนี้วางไว้ข้างหน้าเหรอ? ไม่ให้เราเลือกพืชเลยทุกคน อ่ะ ปลูกทานตะวันไว้อีกสักรอบหนึ่ง อ่ะ เลเซอร์ โอเค โอเค มา มา ฮึบ โอเค ถอดแล้วใส่ข้างบนดีกว่า ฮึบ ปึ๊บ มา เลเซอร์ อ่ะ รอซื้อ โอเค อันนี้ใส่หมดแล้ว เดี๋ยวต่อไปเลเซอร์แถวบนค่ะ ฮึบ แต่เปียโนไม่กระโดดเหรอ เปียโนไม่กระโดด เอ้ย กระโดด เปียโนลอยได้ โอ้โห ต้นอะไรทำให้เปียโนลอยได้ทุกคน ต้นนี้นี่เอง แล้วก็เปลี่ยนเลนกันไป เปลี่ยนเลนกันมา ก็ดีนะคะ เหมือนเป็นการแบบว่าหยุดรั้งซอมบี้ไม่ให้เข้ามาเร็วขึ้นนะคะ เหมาะกับการใช้ในด่านนี้ปะ ด่าน Jurassic March ปะ ที่มันมีไดโนเสาร์แบบเร่งความเร็วอะไรประมาณนี้ โอเค มาเยอะจัง อะ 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 จะเลนไหน ฉันต้องใส่เลนไหนเนี่ย ไม่ ไม่กระโดดขึ้นมาเลนบน โอเค ฉันงงไงว่าจะต้องใส่เลนไหน ใส่เลนบนนี้ เหมือนจะไม่โดนว่ะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปด่านสี่จ้า รอบนี้นะคะ มันมีมินสายที่มันเป็นลักษณะรูปดาวด้วยเมจิกนะคะ มาดังนั้นเราก็เลยเอาตัวสะกดจิตมาด้วยแหละ โอเค ตัวนี้แข็งอยู่ ก็เลยใช้งานไม่ได้สินะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แล้วเราก็เอาตัวอันนี้มาใหม่นะคะ เม เม เมกาแกตเตอริงพลี ฉันต้องปลูกอะไรก่อน ปลูก อ่ะ อ่ะ สะกดจิต มันช่วยยื้อเวลาทำให้แบบว่าระหว่างรอสะกดจิตก็เด้งไปได้ใช่ปะ ไอตัวเนี้ย เร่งเวลาหน่อยค่ะ ฮึบ ฮึบ ใส่ เอ้ย ตัวนี้เราไม่ได้เอาอะไรมาแบบว่าทำให้มันหายแข็งเลยทุกคน ไม่มีอะไรที่มันแนวร้อนๆเลย ฮึบ โอเค ไม่ทำให้กากาทั่วกระโดดเหรอ เด้งดึงอะ นี่ไง ก็กระโดดอยู่ โอ้โห ขอบคุณนะ ที่ช่วยเสกกากาทั่ว เสกอีกตัวหนึ่งด้วย เสกอีกตัวหนึ่งด้วย อ่ะ เงินมาค่ะ เงินมา เฮ้ยดี เดี๋ยวใส่ตัวสะกดจิตนะคะ แล้วก็ใส่ ใส่มิ้นท์ดู ใส่มิ้นท์ดู มันจะ work ไหม โอ้ยอย่างดีเลยทุกคน เราลืมเอาตัวที่บอกว่าตัวพัดลมมา ใส่ ป๊าบ โอเค ใส่มิ้นท์อีกค่ะ อ่ะ ใส่มิ้นท์เข้าไปอีก โอ้จบเร็วจัง โอเค ได้ เดี๋ยวรอบหน้าเอา เอา เอาพัดลมไปดูไปเช็คดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าพัดลมมันใช้งานได้ไหมตอนที่มันกระโดดลอยอยู่กลางอากาศค่ะ เอาด่านน้ำมา พัดลมเราสามารถอัปเกรดได้ด้วย แต่ค่าอัปเกรดแพงมาก ห้าพัน ก็เลยยังไม่อัปเกรด อ่ะ เรียบร้อยค่ะ เอาต้นไม้ไปประมาณนี้เลย ฮึบ ปึ๊บ ทานตะวัน ฮึบ ปึ๊บ ฟาร์ม มาข้างล่างเหรอ ได้ ได้ อ่ะทุกคนดูตอนที่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวใส่อันนี้เยอะๆก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ไม่ลอย รอให้ไอ้นี่มันลอยก่อน เยอะๆก่อน เออโอเค ใส่เยอะๆก่อน ให้มันลอยซอมบี้เยอะๆ ดูว่าใช้พัดได้ไหม ระเบิดไปก่อน ฮึบ ฮึบ โอ้โห ดูดิ ลอยพัด พัดไม่ไปทุกคน โอเค อย่างน้อยฉันก็ได้เรียนรู้แล้วว่ามันใช้ไม่ได้ <laughs> อ่ะ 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 โอเค โอเค ฮึบ เนี่ย ทดลองใช้แล้วนะ มันใช้ไม่ได้นะ อ่ะ เล่นบนนะ ปึ๊บ ตูม เนี่ยพัดกระทั่วพัดได้ไหมปึ๊บ หนักค่ะ พัดไม่ไหว หนักเกินไป เดี๋ยวจัดการปลาหมึกก่อน จัดการปลาหมึกก่อน โอเค โอ้ โอ้ ใส่อะไรดีเนี่ย ใส่ตัวนี้ดีกว่า ฮึบ ฮึบ อ่ะ ใส่เข้าไป เยอะมากอ่ะ ฮึบ ปึ๊บ ฮึบ อ่ะ ซอมบี้แทบไม่เดินเลยทุกคน อ่ะ ใส่ข้างบนค่ะ เหลือตัวสุดท้าย อ่ะ ใส่นี้ข้างบน ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ สรุปนะคะ เจ็ดร้อย สำหรับปุ๊กนะ สำหรับปุ๊ก ปุ๊กคิดว่าไม่ค่อยคุ้มกับตัวนี้นะคะ ก็คงไม่ได้ซื้อค่ะ รอแจกละกัน ได้การ์ดมาแล้ว แต่เก็บยังไงก็คงจะไม่พอ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย